ทำไม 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 นักเลงเหรอ ชาบูนักเลงเหรอ ชาบู แม่ไปเล่นกับเอ็งละ รำคาญ นักเลงเหรอ ชาบูเป็นนักเลงเหรอ ชาบู ยัง มาชิ ชิ ชิ อ่ะ อ่ะ เอ็งคาบได้เหรอ เอาดิ มาดูดิ เออ เอ็งคาบได้เปล่า เออ เอาดูดิ เอ็งเก่งเหรอ ชาบู ชาบูเก่งเหรอ ชาบูเก่งเหรอ ชาบูตะเก่งเหรอ ชาบู ชาบูเก่งเหรอ อะชิ อะชิ เออ ใครเก่งกว่ากันมาชิ เอามา มา เอา ตะบูเก่งเหรอ นั่น นั่น ล่วงเข้าไปใต้นู้นเลย ตะบู โอ้ย ชาบูเหยียบตีนแม่ ไอ้บอ เหยียบตีนแม่ เอามา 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 นี่ ไปชี้ ไปชี้ ตะบูไปไหน ไปไหน ตะบูดูดิ อยู่ไหน อยู่ไหน ตะบูดูดิ ตะบู ไอ้บู ไหน มันล่วงไปไหนแล้ว ตะบูมันมุดไปไหนแล้ว โอ้ โอ้ เอาดิ เดี๋ยวแม่จะเอาให้ ยัง ยัง เน่ ไม่ต้องมุด เอาเลยมึงนี่ ไหน มันล่วงไปใต้นู้นนู่น มึงจะเอายังไง โน่น ไปเอาเข้าไปเอามา เออ คาบมา เอามันออกมา เร็ว คาบมันออกมา เอามันออกมาสิ เอาตีนเขี่ยออกมา ชาบูไม่มีปัญญาเอาออกแล้ว ชาบูเอาออกไม่ได้แล้ว อ้อ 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 ชาบูเอาออก โอ้ย มันเก่งว่ะ ชาบูเก่งว่ะ โอ้ย ชาบูแม่เก่งจังเลย ชาบูเอามาเล่นตรงนี้ ชาบูเอามาเล่นตรงนี้ มาตรงนี้เร็วๆ มาเล่นกับแม่ มาเร็วๆ มาตรงนี้เร็วๆ ชาบูมาเร็วๆ ชาบูมาตรงนี้ เออ ชาบูเล่นกับแม่ตรงนี้ ชาบูมาเร็วๆ ชาบูมาตรงนี้ ตรงนี้ ชาบูมาตรงนี้ ชาบู หนูมาตรงนี้เร็วๆ มาตรงนี้ มาหอมก่อน หอมก่อน เร็ว หอมหัว ชาบูมาหอมหัวตรงนี้ ชาบูหอมหัวตรงนี้ <laughs> มาตรงนี้ ชาบูมาเร็วๆ <laughs> ชาบูมาเร็วๆ ชาบูมาเร็วๆ แม่จะหอมหัว ชาบูแม่หอมหัว <laughs> มาหอมหัวเร็ว ชาบูหอมหัวเร็ว ชาบูหอมหัว หอมหัว โอ้โห เกงแม่เปื้อนหมดเลยเนี่ย แม่เอาไปปล่อยวัดดีไหมไอ้บูเนี่ยฮะ ไอ้บูมาเร็วๆ ไอ้บูมาตรงนี้ มาเร็ว บูไปซักผ้าให้แม่เลยนะ ชาบูทำเกงแม่เปื้อนเนี่ย ชาบู <laughs> มึงนี่มันเลอะจริงๆเลยนะ เนี่ย เนี่ย มาชาบูแม่เล่นด้วยแล้ว มาเตะบอลกันแล้ว ชาบูเตะบอลกันแล้ว มาเตะบอลกันนะ นะ นะ ขอ ขอ ชาบูไปซักผ้าให้แม่เลยนะ ชาบูทำเกงแม่เปื้อนเนี่ยฮะ ไอ้บูจะตบหัวเลย มาเร็ว มาหอมจีจี ชาบูหอมจีจี มาหอมหัว หอมหัว หอม มาหอมหัวจีจี เร็วๆ หอมหัว หอมหัว ชาบูหอมหัว หอมหัว